รีวิวหนังสือทำงานอย่างมีความสุข 10 วิธีในการพัฒนาความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงาน คุณเคยมีประสบการณ์เหล่านี้บ้างไหม พบคำตอบและวิธีแก้ปัญหาในทำงานอย่างมีความสุข 10 วิธีในการพัฒนาความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงาน เคยรู้สึกว่าการทำงานในที่ทำงานเป็นเรื่องยากลำบาก เพราะความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานไหม เคยมีปัญหาที่ไม่สามารถสื่อสารกันได้ดี หรือขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานจนกระทบต่อประสิทธิภาพในการทำงานของคุณหรือไม่ ถ้าคำตอบคือใช่หนังสือทำงานอย่างมีความสุข 10 วิธีในการพัฒนาความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานจะเป็นคู่มือที่คุณต้องการ จุดเด่นของหนังสือเล่มนี้ หนังสือเล่มนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่หนังสือแนวการพัฒนาตนเองธรรมดา แต่มันคือแผนที่นำทางที่จะช่วยคุณสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และเสริมสร้างบรรยากาศที่เป็นมิตรในที่ทำงานด้วยวิธีการที่ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าได้ผลจริงหนังสือเล่มนี้ จะช่วยคุณแก้ไขปัญหาความสัมพันธ์และพัฒนาทักษะในการทำงานเป็นทีมอย่างมีประสิทธิภาพ เคยมีประสบการณ์แบบนี้บ้างไหม การสื่อสารที่ไม่ลงตัว เคยมีปัญหาในการสื่อสารกับเพื่อนร่วมงานหรือไม่ การสื่อสารที่ไม่ชัดเจนและการเข้าใจผิดเป็นปัญหาที่พบได้บ่อยในที่ทำงานเมื่อความเข้าใจไม่ตรงกันงานก็ไม่สำเร็จตามเป้าหมายที่วางไว้ในบทแรกของหนังสือเราจะสำรวจวิธีการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้คุณสามารถสื่อสารได้อย่างชัดเจน และลดความขัดแย้งในที่ทำงาน ขาดการยอมรับและชื่นชม คุณเคยรู้สึกว่าความพยายามและผลงานของคุณไม่ได้รับการยอมรับหรือไม่ การที่เรารู้สึกว่าผลงานของเราไม่ได้รับการยอมรับสามารถทำให้เราขาดแรงจูงใจในการทำงานในบทที่ 2 เราจะพูดถึงวิธีการแสดงความขอบคุณ และการยอมรับผลงานอย่างมีประสิทธิภาพการยอมรับ และชื่นชมไม่เพียงแต่เสริมสร้างความมั่นใจ แต่ยังช่วยสร้างบรรยากาศที่เป็นมิตร และกระตุ้นให้พนักงานทำงานอย่างเต็มที่ ความขัดแย้งและการแก้ไขปัญหา เคยมีปัญหาความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานหรือไม่ ความขัดแย้งเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในที่ทำงาน แต่การจัดการความขัดแย้งอย่างสร้างสรรค์ เป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้การทำงานร่วมกันเป็นไปอย่างราบรื่นในบทที่ 4 ของหนังสือเราจะสำรวจวิธีการแก้ไขความขัดแย้งอย่างสร้างสรรค์ เพื่อให้ทุกคนสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ และไม่มีความตึงเครียด การสร้างความสัมพันธ์ที่ดี เคยรู้สึกว่าคุณไม่ได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนร่วมงานหรือไม่ การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและการทำงานเป็นทีมเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้การทำงานเป็นไปอย่างราบรื่นในบทที่ 5 และ 6 เราจะพูดถึงวิธีการทำงานเป็นทีม และการสนับสนุนซึ่งกันและกันวิธีการเหล่านี้ จะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และความไว้วางใจในทีม การจัดการเวลาและการทำงานร่วมกัน เคยมีปัญหาในการจัดการเวลาหรือไม่สามารถทำงานร่วมกับทีมได้อย่างมีประสิทธิภาพหรือไม่ การจัดการเวลาและการทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพเป็นสิ่งสำคัญในการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานในบทที่ 13 เราจะพูดถึงการจัดการเวลาร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ และการใช้เครื่องมือและเทคโนโลยีในการจัดการเวลาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน คำแนะนำและแนวทางการแก้ไขปัญหา หนังสือทำงานอย่างมีความสุข 10 วิธีในการพัฒนาความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงาน ได้รวบรวมวิธีการและแนวทางในการแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่คุณอาจพบเจอในที่ทำงานจากการสื่อสารที่ไม่ลงตัวความขัดแย้งการขาดการยอมรับไปจนถึงการจัดการเวลาและการทำงานร่วมกัน ทำไมคุณควรซื้อหนังสือเล่มนี้ เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน เรียนรู้วิธีการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพการจัดการเวลา และการทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ เสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดี เรียนรู้วิธีการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และการทำงานเป็นทีม เพิ่มความพึงพอใจในการทำงาน รู้สึกมั่นใจ และมีความสุขในการทำงานมากขึ้นด้วยวิธีการแสดงความขอบคุณ และการยอมรับผลงาน รับมือกับความขัดแย้ง เรียนรู้วิธีการแก้ไขความขัดแย้งอย่างสร้างสรรค์ เพื่อสร้างบรรยากาศที่เป็นมิตรในที่ทำงาน การเติบโตร่วมกัน วางแผนเพื่ออนาคตและการเติบโตร่วมกันในองค์กร อย่าปล่อยให้ปัญหาในที่ทำงานมาขัดขวางความก้าวหน้าและความสุขในการทำงานของคุณซื้อหนังสือ ทำงานอย่างมีความสุข 10 วิธีในการพัฒนาความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานวันนี้ และเริ่มเปลี่ยนแปลงวิธีการทำงานและความสัมพันธ์ในที่ทำงานของคุณ หนังสือเล่มนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่แนวคิด แต่เป็นคู่มือที่เต็มไปด้วยวิธีการที่สามารถนำไปใช้ได้จริงเช่นในบทที่ 4 จะสอนวิธีการแก้ไขความขัดแย้งอย่างสร้างสรรค์ เพื่อให้ทุกคนในทีมสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสร้างบรรยากาศการทำงานที่เป็นมิตร ทุกบทในหนังสือเล่มนี้ได้รับการเขียนอย่างเป็นระบบ และเต็มไปด้วยเคล็ดลับที่จะช่วยให้คุณพัฒนาความสัมพันธ์ในที่ทำงานไม่ว่าคุณจะเป็นพนักงานใหม่ หรือผู้บริหารหนังสือเล่มนี้ จะเป็นเครื่องมือที่สำคัญในการสร้างบรรยากาศการทำงานที่ดี และเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของคุณ อย่ารอช้า กดติดตามและกดไลค์เพื่อรับข้อมูลเพิ่มเติม และสามารถคลิกสั่งซื้อหนังสือได้ตามลิงก์ที่ปรากฏด้านล่าง